ความสำเร็จของสหรัฐนะคะในการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะคะนี่เป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วมากเร็วกว่าเสียงประมาณสักห้าเท่านะคะความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้ามัคนะคะหรือว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งนาทีนะคะ นี่ นี่เป็นการทำการทดสอบของสหรัฐอเมริกานะคะโดยสำนักงานวิจัยโครงการความก้าวหน้าด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า สหรัฐประสบความสำเร็จในการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงสามารถทำความเร็วตามเกณฑ์ของอาวุธลักษณะนี้ก็คือไม่น้อยกว่าห้ามัคนะคะแล้วก็เร็วมากกว่าเสียงประมาณสักห้าเท่าหรือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งนาที สำหรับขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยพัฒนาโดยบริษัทเรเทียนร่วมกับ Northrop Grumman ซึ่งการทดสอบเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณสองเดือนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยได้ทำการทดสอบขีปนาวุธร่อนเซอร์คอนซึ่งเป็นอาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์แบบไฮเปอร์โซนิก คือรัสเซียเนี่ยทำก่อนแล้วก็ทดสอบไปแล้วด้วย แล้วก็ทดสอบในน่านน้ำสากลของทะเลแบเรียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอาร์กติกนะคะ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเคยบอกว่าโครงการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ของรัสเซียนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัสเซียเองก็เดินหน้าในการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหลายรุ่นนะคะแล้วก็ยังมีอวงกาศมี วาย ยู เจ็ดสิบเอ็ด วาย ยู เจ็ดสิบสี่ มีคินซอลหรือว่ากรีซและนำอาวุธไฮเปอร์โซนิกเนี่ยนะคะเข้าประจำการในกองทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ